สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับเบลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลไม่ได้ลงคลิปเอ่ม ลงคลิปลงทะเบียนนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะลงทะเบียนแล้วนี้เลยมันจะมีของใหม่แล้วก็ของเก่านะคะ หรือว่าของเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า ของใหม่หรือของเดิมนะคะ เราอยากรู้เลย นี่ นี่เราจะลองตัวนี้เลยนะคะ ว่ามันคืออะไร เรายังไม่เคยกดเลย ไอ้ค้างค้าง มันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะอ๋อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อู้อันนี้มันอยู่ตรง มันไกลไหมเนี่ย โห ไกลเกิน ไกลเกินไปเลย ไกล ไกลมาก โอ้ ไกลมาก อยู่ตรงไหนเอ่ย อู้ ตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนี้ ว้าว มันคือตึกอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย ว้าว ว้าว ตึกสูงมาก โอ้โห มีสี่ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองชั้นแรกดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้ ห้องทำงานนะคะ หรือว่าตึกอพาร์ตเมนต์หรือเปล่า เอิมเราคิดว่าน่าจะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกคน น่าจะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ห้องประจำ เฮ้ย เหมือนโรงแรมเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนโรงแรมจริงๆเลย วู้ นี่นี่ก็มีห้องอีก โห เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกันดีกว่าว่าชั้นสองเนี้ยมันมีอะไรบ้าง นี่ไง ห้องแรก วู้ สีชมพู สีชมพูน่าจะเป็นของผู้หญิงแน่นอนเลยค่ะ เอ้ย นี่คือห้องของผู้ชาย โอ้โห อ๋อ นี่ห้องเหมือนกันเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เรายังไม่เคยกดมาก่อนเลยนะคะ แต่เขาสร้างดีเนาะ เฮ้ย นี่ โอ้โห มีห้องรับแขกด้วย ห้องนี้กว้างมาก แล้วห้องนี้ล่ะ เราจะเปิดประตูยังไงอะ มันเข้ายังไงอะ เข้าไม่ได้อะ มันต้องมีประตูอีกห้องหนึ่ง อ๋อ อาย ผิดประตู ผิดที่ อ๋อ มันต้องห้องเดียวกันนะคะ มันต้องห้องเหมือนกันด้วย เดี๋ยวเราจะไปอันใหม่กันดีกว่า เอาออกไปเลย ว้า ตกตก ตกตก อุ้ย ใช่จริงๆด้วย อพาร์ตเมนต์ เฮ้ย อพาร์ตเมนต์จริงๆด้วย แล้วก็ตัวนี้เลยว่ามันคืออะไร พี่กดไปกดมาตลอดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาลงมาเอามาลงคลิปนะคะ อู้ มาแล้ว อู้ ไกลมาก เราจะไปถึงไหมเนี่ย <laughs> ไปถึงหรือเปล่า ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ยี่สิบสี่นาทีนะคะ ยี่สิบสี่นาที โห โอเค ไม่พูดแบบกี่โมงดีกว่าทุกคน อย่าไปสน อย่าไปสนใจมัน อย่าไปสนใจมันเลย นี่คืออะไรอ่ะ ตึกสีชมพูเหรอ มันคืออะไร วู้ ตึกสีชมพู ตึกสีชมพู ว้าว ทุกคน ตึกสีชมพู มันคือ วงกลมตัวนี้นะคะ โอ้โห สุดยอด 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 โห เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี โอ้ อพาร์ตเมนต์จริงๆด้วย เออ กดตัว อันนี้ดีกว่า ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดกันดีกว่า โอ้โห ดาวน์โหลดนานมาก <laughs> ดาวน์โหลดมานะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไกลมาก เราจะไปถึงไหมเนี่ย ไปตรงนี้ โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย ไกลเกินไป ไกลเกินไป อยู่บนข้าง อยู่ข้างบนเอง อยู่ตรงไหนวะ ไม่เจอเลย ใกล้อีกนิดเดียวอ่ะ วู้ สีบ้านสีม่วง โอ้โห บ้านสีม่วงน่ารักฟุ้งฟิ้งเลย ว้าว ทุกคน มันมาแล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลย เขาสร้างดีมาก น้อยหน้า น้อยหน้าซากุระ ซี เอช ตัดเอง คลิปอะไรอ่ะ โอ้ ช่างมันเถอะ ไม่สน อย่าไปสน อย่าไปสนใจมันเลย
ใจมันเลย
โห อย่าพูดก๊อปปี้ดิ เดี๋ยวเรามาเลเวลบ้าน สีม่วง แล้วก็สีขาวเหมือนกันเลย ดูสิ เหมือนเป๊ะจริงๆเลย ไอ้เชี่ย ในนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องครัว ห้องครัว แล้วก็ที่เล่นเปียโน ตึ๊ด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  เล่นคีย์บอร์ด ห้องรับแขก แล้วก็โต๊ะกินข้าวอ่ะ แล้วก็ห้องรับแขกอีกแล้ว นี่ก็ห้องรับแขกอีกแล้ว โห ห้องรับแขกเนี่ย เยอะมาก นี่เลย อันนี้คือห้องครัวอีก นี่คืออะไรอ่ะ ที่ ที่นั่งอ่านหนังสือหรือเปล่า แล้วก็ห้องรับแขกอีกแล้ว แล้วก็ อุ้ย ห้องนอน ห้องนอน แล้วก็ห้องนอนอีก สามารถนอนได้หรือเปล่า อุ้ย นอนได้ด้วย อู้ เดี๋ยวเราจะไปบ้านตัวใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนบ้านอันอื่นดีกว่า เฮ้ย เราจะเอาอันไหนดี อุ๊ย ตัวนี้ดีกว่า ภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออก อือหือ อ่านภาษาญี่ปุ่นออกไม่ออกเลย อ้าย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไกลนิดเดียวเอง แล้วก็ไปอยู่ตรงโรงเรียน สคูยาร์ด อู้ตัวหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ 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 โอ้เขาใส่ชุดเกราะหรือเปล่า น่าจะใช่ ใส่ชุดเกราะวัตเตอร์ อาชี อาหาร โอ้โห อาหารเยอะมาก แล้วก็อะไรอะ เตา เตา เผาเนาะ เตาเผา เฮ้ย เราสาม ไม่สามารถออกจากกระจกได้ด้วย อุ้ย ภาพเนี้ยสุดยอดไปเลย อ้าว มันต้องหลอกแน่นอน มันหลอกแน่นอน เดี๋ยวเราจะไป ที่อื่นกันดีกว่า ว้า ตก ตก ฉัน ฉันตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันเลย ว่าที่เรายังไม่เคยไปเลย ฮึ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  นี่เลย เดี๋ยวเรา มันมีอะไรบ้าง โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเลย ไปตอนนี้เลย เหมือนคุณยายสปีดเลย ยิ่งกว่าสปอ บอสสปอร์ตอีก อุ้ยยัส เพียบเลย เพียบเลย มันติดกับบ้านหลังไหนวะ โอ้ย บ้าน อ๋อ แบบร้านเอ่อดอกไม้เนาะ วิน่ารัก ว้าย อะไรอะ กระบองเพชรเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร โอ้อันนี้มันก็เป็นเสาไฟเหมือนกันเลยนะคะ แล้วห้องนี้มันเข้าได้หรือเปล่า อู้ประตูมีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว ว้าว ห้องรับแขก นี่บ้านหรือร้านดอกไม้มันเนี่ย อู้ อันนี้เราจะทำละครสั้น อะไรดีนะ เออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะคะ คอมเมนต์บอกด้วย โหย สถานที่มันมีที่ไหนกันดีนะ เออ เราคิดว่าเราจะตั้งชื่อละครสั้นเรื่องละครสั้น เอฟ ซี อะไรดีวะ คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าเราจะตั้งชื่ออะไรดี เอาออกไปก่อนเถอะก่อนเธอ แล้วก็ ตัวไหนต่อ เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เรากด เราก็จะเลือกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เลือกไปเรื่อยๆเลย <laughs> อ้าวชีจ้าค่ะจีจ้าจีจ้า เสียงกินข้าวตกใจหมดเลย ฮิฮิ เดี๋ยวเราจะไปบินสำรวจที่อื่นกันดีกว่า อู้ อู้ถึงแล้ว ว้าว ทุกคนว้าว วิบ้านสวย เฮ้ย บ้านสวยนี่นะ โอ้โห แถมสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนด้วย ว้าว บ้านรวย ค่ะ เราจะตั้งชื่อละครสั้นเรื่องว่า คน หนูอยากได้บ้านรวย อ๋อ
วี เอส บ้านจนพู้นล่ะ
เราจะตั้งชื่อละครสั้นเรื่องว่า เออ หนู หนูอยากได้บ้าน หนูอยากได้บ้านรวย อุ้ย คิดก็ดีเลย เดี๋ยวเราจะมาสำรวจบ้านนี้ดีกว่า อู้ ที่นั่งดูทีวี แล้วก็นี่คือห้องครัวนะคะ แล้วก็นี่คือห้องรับแขก อันนี้ประตูบ้านเดิมๆ บ้านเดิมๆ แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วย เข้านอกหน้าต่างไม่ได้ อู้ แถวนี้นะคะ ก็เป็นหลังบ้านครับ แล้วก็นี่คืออะไรเอ่ย อ่า เราคืออะไร อู้หูยาจ้า นี่คือห้องรับแขกเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน นอนได้หรือเปล่า นอนได้ด้วย โอ้โห โคตรแจ่มเลยอ่ะ อันนี้คือห้องครัว ห้องกินไอติม ห้องกินไอติม น่าจะเป็นหนึ่งโซนกินไอติมนะคะ ทุกคน ว้าว ว้าว ทุกคน สระว่ายน้ำ โอ้โห อยากเล่นมานานมากเลย อยากเล่นมานานมาก เดี๋ยวเราจะเล่น เล่นตัวไหนกันดี ตัวนี้ดีกว่า ว้าตก ว้าตก โอเค มาหรือยัง มาหรือยัง โอเค มาแล้วนะคะ โอ้โห นานมาก ฮ่า นานมาก โห ลงทะเบียนเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคน เป็น อี พี ที่หนึ่งด้วย อย่าลืมใส่ อี พี หนึ่งด้วยนะคะ เป็นคนขี้ลืม โอ้ ไม่มีใครติดหนัง Squid Game เลยเหรอ ว้าว ปราสาทของเอเจ้าหญิงเอลซ่าครับ โห ปราสาทบ้านของ ปราสาทของเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ ปราสาทบะ ปราสาทของเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ โห กลายเป็นน้ำแข็งโทนสีฟ้าเยอะไปหมดเลย โอ้ จะถึงไหมเนี่ย อู้ ตกใจหมด โอ้ย โอ้ ตกใจหมดเลยเนี่ย นี่คือห้องอะไรเอ่ย ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ โอ้โทนสีเขียว อันนี้ก็คือห้องนอนโทนสีเขียว อันนี้โทนสีอะไร โทนสีฟ้าค่ะ โทนสีฟ้า และนี่คือห้องอะไรอ่ะ เดิมเดี๋ยวกันห้องเดิม ห้องเดิม เข้าไปไม่ได้ด้วย โอ้ย น่ารักมาก โอ้ย อยากได้มานาน โอเค คลิปก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลล่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ พี่เบลก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน อี พี ต่อ อี พี ที่สองต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ